เมนูนี้เนี่ยไม่ต้อง create มากครับนำของเหลือจากในตู้เย็นมาประกอบร่างต้มจืดเต้าหู้ไข่ใส่หมูเด้งเมนูอาหารตามเมียสั่งวันนี้นะครับเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆเพื่อให้เธอได้รับประทานอย่างสาสมใจ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ขออนุญาตทำเมนู ต้มจืดเต้าหู้ไข่หมูเด้งใส่สาหร่าย รวมถึง วุ้นเส้นผักโรย แล้วก็ผักกาดขาวปีวันนี้อาหารเป็นอาหารเหลือจากในตู้เย็นเราจะขอทำเมนูสุดพิเศษเพื่อจะให้คุณแฟนได้ตื่นขึ้นมารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ พร้อมแล้วเริ่มครับก่อนอื่นนะครับ ต้มน้ำใส่เห็ดหอมไม่ใช่ เอาเห็ดหอมแช่น้ำก่อนนะครับ กลายเป็นน้ำสต๊อกเห็ดนะครับเราไม่มีน้ำสต๊อกที่มาจากเนื้อสัตว์นะครับเราไม่มีเวลาพอ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เห็ดหอมแทนครับเราจะปรุงรสน้ำซุปเรานะครับ1ช้อนชานะครับผมอันนี้เป็นเกลือนะครับ เป็นผงนะครับผม ผงที่ทำให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะครับเราใส่ไปประมาณนี้นะฮะ เกือบเกือบช้อนชาละกัน ซีอิ๊วเห็ดหอมนะครับ1ช้อน อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ใส่มากใส่เยอะใส่น้อยเนี่ยอยู่ที่น้ำซุปเรานั่นเองนะครับ ทำให้รสชาติกลิ่นหอมของมันเนี่ย ขึ้นจมูกนะครับรสชาติเกือบจะเค็มก็คือไม่เค็มนะครับผม ไม่เค็มเด็ดขาด เราจะได้ความหวานของผักและหมูนั่นเอง น้ำของเราเริ่มเดือดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่หมูเด้งกันนะครับผม นี่หมูเด้งนะครับ พอน้ำแกงเดือดได้ที่หมูสุกนะครับเราก็จะใช้เต้าหู้ไข่นะครับผม โอ้ พอเต้าหู้เสร็จนะครับอย่ารอให้เสียเวลานะครับ เราก็ใส่ผักกาดขาวปีนะครับต่อเลย จากนั้นตามด้วย หอมกับขึ้นช่ายนิดนึงก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่วุ้นเส้นนะฮะ สุดท้ายนะครับเราจะใส่สาหร่ายนะครับเราซอยออกงี้ น้ำซุปของเราเนี่ยก็จะหอมแล้วก็จะหวานรสชาติจะออกมาจากวัตถุดิบพวกนี้อีกนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้มจืดเต้าหู้ไข่ใส่หมูเด้งเมนูอาหารตามเมียสั่งวันนี้นะครับเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆเพื่อให้เธอได้รับประทานอย่างสาสมใจเมนูนี้เนี่ยไม่ต้อง create มากครับนำของเหลือจากในตู้เย็นมาประกอบร่างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเมนูนี้ทำง่ายมากอยากจะให้เพื่อนๆนะครับลองทำกันดูนะครับใครชื่นชอบเมนูนี้เนี่ยฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกันนะครับผมสำหรับเมนูหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนั้นนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ ต้มจืดของเราเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ